ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນປະເທດ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວວີ Channel ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ບ່າວວີກະຊິໄດ້ລົງໄປຫາບ່າວພອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ່າວພອນທີ່ເປັນອ້າຍຂອງນ້ອງໜິງຫັ້ນແຫຼະ. ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເພິ່ນຊິລົງໄປຫາເງິນບໍ ໄປ ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໄປຊົມເນາະ ຢູ່ເຮືອນທາງຊານຂອງບ່າວພອນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີທາງບ່າວພອນ ສະບາຍດີເດີທາງແມ່.
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ.
ຕາມໄດ້ທາງນັ້ນ.
ຫາກະລຸກແຕ່ນອນແລ້ວ ຫຼານກໍໄດ້.
ຫາກະຕື່ນບໍ່ນະ?
ຕື່ນນອນບໍ່?
ກະຕື່ນນອນໃໝ່ເນາະ.
ມັນກໍແກ່ໄດ້ນັ້ນນະ ເຈັບຕາໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂອ້
ເພິ່ນກໍໄດ້.
ໂອ້ ຖືວ່າໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວນີ້?
ໂອ້ຍ ເດືອນປາຍບໍ່? ເດືອນປາຍຍັງບໍ່ຮອດສອງ
ເນາະ.
4 ມື້ໄດ້ 2 ເດືອນ.
ໂອ້ ໂດຍ
ເພິ່ນເຫັນນະບໍ່? ຕາເຫັນຄົນນະບໍ່? ຍັງບໍ່ເຫັນເນາະ.
ເຫັນແຕ່ພໍລາມມັນແຫຼະ. ອໍ ຄົນມົວໆມາໆໄປຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ແຈ້ງເດ້. ຕື່ນນອນໃໝ່ແລ້ວ.
ຫາວນອນບອດໆ.
2-3 ເດືອນ.
ເຈັບຕາຢ່າ ເຈັບຕາ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ໄດ້ຍິນຂ່າວໆມາວ່າ ຄືນ້ອງພອນນີ້ຊິໄປເຮັດວຽກງານບໍ່?
ໂດຍ.
ເນາະ ບໍ່ຄິດຮອດລູກບໍ່?
ຄິດຮອດກະຈຳເປັນໄດ້ໄປແລ້ວ ບໍ່ມີເງິນລ້ຽງລູກ.
ຄິດຮອດກະອົດເອົາເນາະ.
ໂດຍ.
ມີເງິນລ້ຽງລູກແລ້ວເນາະ ຊື້ນົມຊື້ຫຍັງເນາະ.
ເຂົ້າແດ່ ນົມແດ່ ຫຼາຍຢ່າງ ເວົ້າຢູ່ບໍ່ໄປ ຈັກຊິເອົາໃສວ່າ.
ຊື້ເຂົ້າຊື້
ນີ້ມັນຍັງນ້ອຍ ຄັນມັນໃຫຍ່ກວ່ານີ້ແຮ່ງກິນຫຼາຍ ໂອ້ຍ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ເກັ່ງ ນີ້ຍັງພໍກິນເດັກນ້ອຍ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່ງານໄປ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ງານ ຕ້ອງພັກຢູ່ນຳເອື້ອຍກ່ອນ.
ລົງຫາງານຢູ່ທາງໜ້າເອົາ.
ໂດຍ.
ອໍ ເນາະ.
ຈັກ ມັນຍັງບໍ່ຈັກມື້ໄປດອກລູກເອີຍ. ແຕ່ວ່າຢາກໄປຊື່ ພັງໄປ.
ໆ ພັງໄປເລື້ອຍໆເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈາໄປເລື້ອຍໆແຫຼະ ງານມັນຊິຮອດໄປ ຍາມໃດຊິໄດ້ໄປ.
ເດັກນ້ອຍປານວ່າໄດ້ 2-3 ເດືອນເນາະ. ເພິ່ນຄຸຍນົມບໍ່?
ນົມທັງເຂົ້າໃຫ້ບໍ່ໄດ້ແຫຼກໃສ່ບາດນັ້ນ.
ໂອ້ ຍ ກິນເກັ່ງ.
ມິດໄປ. ໂອ້ຍ ເວົ້າຢູ່
ເປັນຕາແພງເນາະ.
ຫຼັກຊິແລ້ວ.
ກາງຄືນກາງຫຍັງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໄຫ້ບໍ່?
ບໍ່ໄຫ້ປານໃດ ພໍຢູ່ຢູ່ ເນາະ ມັນກິນອີ່ມແລ້ວມັນກໍນອນ. ໃຊ່ແລ້ວ.
<laughs>
เอออ่ะกินกินกินเออ กินละกิน กินนะ
อืม อืม ผมดำกลุ้มอยู่เนาะ
ที่แล้วเลี้ยงด่านกับผ้าแม่ พ่อก็จับหยังก็บ่ถือยังดึงดึงดึงอยู่
โดย ว่าเนาะเราก็คันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ไปด้วยความจำใจซี้แหละเนาะ
แม่น
โดย
อ่า
ไปแบบเฮาบ่มี
โดย คันสิบ่ไปก็บ่ได้ ลูกเต้า ลูกก็กิน นมคือช่วงนี้เดี๋ยวนี้บัดมีแต่เครื่องของมันจะแพงเนาะ เป็นนมเป็นหยังก็ แพง อืม
แม่น ที่แล้วลูกเอ้ย แม่น ทั้งข้าวทั้งนมมีแต่แนวแพงกินมันกินหลายกว่านี้แฮงกว่านี้อันนี้มัน ยังน้อยอยู่มันผ่อนหน่อยหนึ่ง
อืม
ข้าวเพิ่นกินนะบ่ อ๋อกินข้าว
กินแล้ว
กินข้าว ก็นั่น อยู่บ่
เนาะกินข้าวนำ
เพิ่นว่า6 เดือนมันบ่จัก6 เดือนมันไห้แล้วก็แลก ใส่แล้วก็มันก็มิด
โดย
โดย
มันนอนแล้วก็ยามัน บ่เฮ็ดไปสั่ง มันอยู่เฮาน่ะพอ
อ๋อ <laughs>
เลี้ยงแบบเราเฒ่าแก่เราแต่กี้เนาะแต่กี้ก็ถือว่า ยำข้าวแล้วก็ใส่หมกใบตอง เป้าเนาะ เออ แต่กี้ หั้นนะ โดย
แม่น แม่นมัน ก็บ่เสียหลายอย่างอันนี้บัดสิย่ำบัดมันบ่จักความสิย่ำ
<laughs> เดี๋ยวนี้อัน ข้าวน่ะเพิ่นกิน ข้าว เอ่อ
มันเบิดหาสิหาตองมาหมกก็ยังบ่มี ไผก็พากินข้าวนี่ โอ้ ย
ข้าวดูแลกนี่บ่ข้าวอันนั้นนี่บ่ข้าวอัน
ข้าวสาลีบ่
เออ ข้าวอันนั้นน่ะเนาะข้าวกล้อง เพิ่นว่า
อ๋อ ข้าวป่องนั้นบ่
ข้าวกล้อง
เออ ข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ไผสิย่ำก็บ่ย่ำชูย่ำผู้นี้ สิย่ำก็บ่ย่ำอ้าวชูเอาว่าผู้นั้นก็เจ็บแขวผู้นี้ก็แขวเน่าแขวแมงยาซาว่ะ
อืม
คำเราหยำบ่แดกมันก็ กิน ยากเด็กน้อย
แม่นแล้ว
แม่น แม่น
เนาะ
เด็ก น้อย ท้องอืด เนาะ โดย
อันนี้เฮาตักมันไหลลุดลงโลดมัน ยากแล้วเลี้ยงด่านก็สิได้น่ะ พ่อก็อยากไปหาเงินอยู่หั่น
อีก4-5 ปีเพิ่นก็ใหญ่แหละไปได้แหละก็ สำบายขึ้นอีกบัดนี้
แม่น ทางนี้น่ะเพื่อสิหา4-5 ปีเนาะ
<laughs> มันบ่ ได้เฮิงได้4-5 ปีนะ แป๊บเดียว
<laughs> โดย
เออสาธุแล้วเนาะนาง ใหญ่ไว้นี่
คือน้องพรไปนี่ก็แบบไปๆมาๆนี่แหละเนาะ
โดย คิดฮอดลูกก็มา
เออ ไปก็ ไปแถวใกล้นี่บ่
มาเยี่ยมลูกเนาะ
แถว คลอง เก้านี่แหละ
นี่ของ
เออ
คลองเก้า ปทุม น่ะ
เก้าของ เก้าของ สิบนี่
ก็บ่ถือว่าบ่ไกลปานใดเนาะ บ่ไกลปานใดก็ถือว่าเรา คิดฮอดลูกอิหยังก็ มา
โดย
สู้ไปนี่แหละลูกอดทน สู้นี่แหละ
โดย ใครอยู่ไปอยู่พู้นก็อยู่นำพี่น้องน่ะว่า อยู่นำเอื้อยใครอยู่เนาะ คันว่าอยู่นำเฮ็ดอยู่บ่อนอื่นมันยังว่าเขาเพิ่นน่ะสิบ่เข้าใจเราเดะแม่นบ่ เรามันมีลูกอ่อนลูกน้อยแม่นนี้
โดย อยู่นำเอื้อย โดย โดย
แม่นแล้ว
เรามีลูกอ่อนลูกน้อยสิว่าหยังคือเที่ยวมาบ้านเอื้อยแท้หั้นนะคันอยู่นำผู้อื่นคันอยู่นำ พี่น้องเรายัง ว่าเออเพิ่นเข้าใจเรา
แม่นเนาะ
แม่นเขาอยู่โอ้ย ได้90 ปีเลย เอื้อยกะ ให้ลูกสองคนน่ะเบิ่งแน่บ่ได้
อืม อ๋อโดยๆๆ อ๋อ
แต่เลี้ยงลูกเขาซั่นซะลูกเอ้ยบ่ได้กุ้ม ปากเขา ลูกสองคนเลย
โดยๆไป ทำงานโรงงานบ่หรือว่าเฮ็ดงานหยังหั้นน่ะ โอ้
เฮ็ดงานสวน หุ่งหมากนาวหมากหยังมีทุกอย่าง
อืม
เลี้ยงลูก เป็นหยังดอก
โอเค ไปพี่น้อง
อืม ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍມີສຽງລົບກວນເຂົ້າມາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ ເຮົາກໍໄດ້ຢຸດໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າທາງນັ້ນລູກກັນເພິ່ນນີ້ ມີແຕ່ນ້ອງໜິງບໍ່ເອົາ?
ນ້ອງໜິງເອົາ. ນີ້ວ່ານ້ອງໜິງບໍ່ຢາກໄປແລ້ວ ມື້ນີ້ນະແມ່ບໍ່ໃຫ້ໄປ.
ໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ບໍ່ມີຄົນເອົາຊ່ອຍເນາະ.
ມີແລ້ວ ມີແຕ່ແມ່ນີ້ໄປໃສກໍຖິ້ມ ພໍ່ນະ.
<laughs>
ເພາະໄດ້ຍິນນັ້ນ ບາງຄົນເວົ້າວ່ານ້ອງໜິງກໍຊິໄປເຮັດວຽກເຮັດງານນະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປດອກ ມີຜູ້ເອົານ້ອງເອົາລູກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ ແມ່ກໍປະບໍ່ໄດ້ ມີຫັ້ນມີນີ້ ແມ່ຢາກໄປ ໃຜຊິເອົາ.
ທາງເຮົາໄດ້ຍິນກໍເລີຍວ່າ ໂອ້ ຊິລົງໄປຖາມເບິ່ງກ່ອນວ່າເນາະ.
ໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນໄປ.
ຄັນໄປແລ້ວມີແຕ່ຍາຍເພິ່ນແຫຼະເອົາຜູ້ດຽວວ່າເນາະ.
ຍາຍ ບໍ່ກຸ້ມ ລູກເອີຍ ບໍ່ກຸ້ມໄດ໋.
ເອົາຜູ້ດຽວກໍຊິກຸ້ມຢູ່ບໍ່? ຄັນມີນ້ອງໜິງເອົາຊ່ອຍກໍຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ນ້ອງໜິງວ່າບໍ່ໃຫ້ ອ້າຍບໍ່ໃຫ້ໄປ ວ່າເອົານ້ອງກ່ອນ ໃຫ້ເພິ່ນຢຸດກ່ອນ.
ຕະກີ້ນ້ອງໜິງກໍວ່າມີແຜນວ່າຊິໄປຕິ?
ເພິ່ນວ່າຊິໄປແລ້ວ ເພິ່ນກໍວ່າຊິໄປຢູ່ ບັດເອື້ອຍທາງພຸ້ນກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ໄປ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ອ້າຍຜູ້ນີ້ໄປລະຢາ ອີບະອີແມ່ ມີຜູ້ເອົານ້ອງເອົາຫຼານແລ້ວນະ.
ເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານຢູ່ເມືອງກໍບໍ່ມີຫຍັງເຮັດວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ແມ່ນ ໂດຍ.
ບໍ່ມີຫຍັງເຮັດ ເຮັດກະ ມັນກໍບໍ່ພໍຊິໄດ້ເນາະ ມັນບໍ່ພໍຊິໄດ້.
ເຫັນຢູ່ບ້ານເຮົາມັນກະເງິນເດືອນກະຖືກແດ່ ບໍ່ຫຼາຍ.
ແມ່ນ.
ໄປມາບໍ່ກຸ້ມຄ່ານ້ຳມັນລົດນ້ຳມັນລາງກໍໄປເລື້ອຍ.
ພໍໄດ້ໃຊ້ແຕ່ນ້ຳມັນລົດນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ ພາພໍ່ພວກນີ້ໄປ ນ້ອງໜິງນະໃຫ້ຢຸດກ່ອນ ຫຼານໃຫຍ່ກ່ອນວ່າ.
ຄັນວ່າຊິອັນ ເຫຼືອເງິນມາຊື້ເຂົ້າຊື້ນົມໃຫ້ລູກກໍ ໂອ້ ຢ້ານບໍ່ພໍຊ້ຳອີກ.
ແມ່ນ ນີ້ເຮົາຢູ່ພຸ້ນກະເຮົາສູ້ງານໃຫ້ເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ເຮົາຂາດຫຼາຍມາກະເຮົາເບີກເອົານຳເພິ່ນກະໄດ້ລູກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສົ່ງມາໃຫ້ລູກນະ ໃຫ້ໄປເບິ່ງ.
ຄືນ້ອງພອນເພິ່ນນີ້ກະ ດຽວນີ້ເຮັດຫຍັງແດ່ຊັ້ນ?
ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ.
ມີແຕ່ຖ້າລໍງານ
ເຮັດຫຍັງບໍ່ເປັນເລີຍ ດຽວນີ້ມີແຕ່ຄິດຢ່າງດຽວ.
ບັດມາຫຍັງໄລ່ແລ້ວບໍ່? ເຮັດແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ໂອ້
ຊິໄປບັດ ເພິ່ນວ່າໄປບັດຂາວ ໝູ່ໄປບັດຂາວ.
ອໍ ໄປບັດຂາວເລີຍ.
ເປັນບັດຂາວໄປ.
ໂດຍ.
ມາເຮົາກໍເຊັນມາ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເນາະ ຂອງທັງເມຍທັງ ນັ້ນກະທັງແມ່ເພິ່ນນີ້ກະ ກຳລັງເສຍໄປໃໝ່ໆເນາະ. ແມ່ນ. ກໍຍັງທຳໃຈຍັງຍາກຢູ່.
ຍັງທຳໃຈຍັງບໍ່ມີ ຈຶ່ງຍັງບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ເອີຍ ເວົ້າຢູ່.
ສູ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ໃຜກະ ທຳໃຈຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນແຫຼະ ສູ້ ທຳໃຈເອົາອະ ສູ້ເອົາເລີຍ ຄິດໃສ່ໝູ່ອະ.
ແມ່ນ.
ມັນເປັນແນວນີ້
ສູ້ເພື່ອລູກຫັ້ນແຫຼະບາດນີ້.
ລູກນີ້ແຫຼະ ແມ່ກໍຊິລ້ຽງໃຫ້ວ່າ ໄປເລີຍ.
ມັນໄປເລີຍ ມັນກໍທຳໃຈໄດ້ ໄປແລ້ວມັນມີຫຍັງກັບຢ່າ ຢາກໄດ້ລູກເມຍກໍເອົາ ແມ່ບອກ ເວົ້າຊິໄດ້ແມ່ນະ ໄປແລ້ວວ່າ.
ມີຜູ້ເອົາແລ້ວ.
<laughs> ເວົ້າບໍ່ໄດ້ໄດ໋ເນາະ ໄປໝ່ອງອື່ນ.
ມີຜູ້ເອົາແລ້ວລາວວ່າ ນີ້ວ່າ ບໍ່ມີບໍ່ວ່າ ໄດ້ກໍເອົາໄປວ່າ ພໍມາລ້ຽງລູກ.
ຕອນຍັງໃໝ່ໆກໍຍັງເວົ້າງ່າຍກໍຍັງທຳໃຈໄດ້ຍາກຢູ່ເນາະ.
ກໍຍັງບໍ່ຄິດປານໃດເລື່ອງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຜູ້ແດ່ ຜູ້ແດ່ລູກເອີຍ ຫຼາຍ
ແຕ່ວ່າຢາກຫາເງິນລ້ຽງລູກໃຫ້ໃຫຍ່ກ່ອນ.
ໂດຍ.
ລູກກໍກຳລັງອັນນັ້ນເນາະ ກຳລັງຊິໃຫຍ່ ກຳລັງຊິ
ນີ້ແຫຼະນະ ກິນນົມກັບຕຸກດຽວນີ້ບາດໜຶ່ງ.
ເນາະ.
ຄັນບໍ່ອີ່ມກໍບໍ່ນອນ ຄັນອີ່ມແລ້ວກໍນອນແຫຼະ.
ຄັນຢາກພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງຕື່ນອີກ.
ຢາກມັນຕື່ນ.
ເຕັມຕຸກນີ້ກໍຊິເບິດແລ້ວເນາະ.
ເບິດພຸ້ນແຫຼະຕຸກ.
ກິນເກັ່ງເລີຍ. ອັນຖືວ່າອັນຕຸກອັນນົມຖົງໜຶ່ງນີ້ໄດ້ຫຼາຍມື້ຢູ່ບໍ່?
ຫວ່າງ 10 ກວ່າມື້ນີ້ແຫຼະ.
10 ມື້.
10 ປາຍມື້.
10 ປາຍມື້ເບິດແມ່ນບໍ່?
ໃສ່ສີຈາງໆ ກິນກໍໄດ້.
ໃສ່ສີຈາງໆເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ມັນຂຸ້ນຄິດດອກ.
ແຕ່ກະບານຢູ່ສອງບ່ວງ.
ແຕ່ພໍມັນກິນນີ້ແຫຼະ ຄັນຊິເອົາແທ້ກໍຢູ່.
ຄັນເອົາຕາມມັນເພິ່ນແນະນຳມາກໍຢູ່ເນາະ ຢ້ານມັນ
ຢ້ານບໍ່ຮອດດອກ 10.
ຢ້ານທິດໜຶ່ງ ທິດກວ່ານີ້ເບິດແລ້ວ.
ມັນຫາກເຮົານີ້ແຫຼະ ມັນຢັດເອົາເອງ.
ໂດຍ.
ໃສ່ພໍມັນຮູ້ສຶກວ່າມັນ
ມີລົດຊາດນົມວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ແມ່ນ. ຊິໄດ້ກິນ ຄິດຮອດລູກເດ້ ຄິດຮອດກໍອົດເອົາລູກເອີຍ.
ມີແຕ່ສູ້ໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຄິດຮອດກໍອົດເອົາ ຄັນວ່າພໍໄດ້ມີເງິນຄ່າລົດ ຄ່າລົດຄ່າລາງກໍມາຢາມເນາະ ມາຢາມ ພໍໄດ້ມີເງິນຕິດໄມ້ຕິດມືມາ ພໍໃຫ້ ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຍັງຊື້ນົມຊື້
ຢາມໄດ້ ຢາມໄດ້ຢູ່ເດ້ ເຂົ້າ ເບິ່ງນຳຄລິບນຳລາຍຫັ້ນແຫຼະວ່າ.
ໂດຍ.
ຍາກດອກ.
ແຕ່ທາງເຮົານີ້ກໍຊິພະຍາຍາມອັບໂຫຼດໃຫ້ທາງລົງທາງຢູທູບໃຫ້ເຫັນກໍໄດ້ເນາະ ເບິ່ງທາງຊ່ອງຂອງເຮົານີ້ກໍໄດ້ ລູກ
ຮອດລູກກໍເບິ່ງຕິ.
ຊັ້ນກໍໂທມາວິດີໂອຄໍມາ.
ເອົ້າ ເລີກບຸນມາແລ້ວ ໂອ້ຍ ອ້າຍຄອມເມັນກໍບໍ່ເຫັນຈັກຄົນ ອ້າຍກໍບໍ່ມາກຳລັງໃຈໃຫ້ ບໍ່ມາຖ່າຍຈັກທີນີ້ລະວ່າ ສະໝ້ອຍຢູ່ <laughs> ພົບປະເລີຍວ່າ ເຮັດຫຍັງນະ. ພໍບັດນີ້.
ຄັນເວົ້າອັນນັ້ນເນາະ ກາງຄືນຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງໄປແລ້ວມັນກໍຈະງຽບເຫງົາເດ້ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານກັນເນາະ.
ເຫງົາແຫຼະ.
ໄປທາງຍາມກໍໂດຍເຫງົາ
ແລ້ວ ອົດເອົາລູກເອີຍ.
ຊິຫຼັບແລ້ວບັດນີ້ນະເນາະ.
ນອນບໍ່? ນອນໄດ້ ນອນໄດ້ ປ້ອນເຂົ້າມື້ສອງເທື່ອ.
ໂອ້ ນອນໃນອູ່ບໍ່ ເພິ່ນນອນ?
ໃສ່ອູ່ມາ ຖິ້ມໃສ່ອູ່ກໍດັບເດ້.
อยากนอน กลางคืนน่ะมันตื่นเป็นเวลา บัดมันตื่นมันก็บ่นอน ฮ้องว้าว ว้าวอยู่ຫັ້นแหละ ถ้ามันเมื่อย ฮ้องเมื่อย
ຕ້ອງໄປຫຼິ້ນພຸ້ນແຫຼະ.
ກາງຄືນນີ້ນອນນຳບ່າວພອນພີ້ບໍ່?
ນອນນຳພໍ່ເພິ່ນຄືນ.
ເນາະ ນອນນຳໃຜເພິ່ນກະຢູ່ຢູ່ຕິ?
ຢູ່ເບິດທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເຮົາເອົາໄປນອນ ເອົາຜ້າຕຸ້ມຜ້າກອດເຂົາ ແລ້ວມັນກໍຢູ່ນຳເຮົາ. ນອນນຳພໍ່ມັນໄດ້ຄືນ.
ບໍ່ໄດ້ຝັນບໍ່ຫຍັງເຫັນແມ່ເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຝັນ.
ຄ່າແຈກບໍ່ເຫັນ.
ອໍ
ຕອນຍັງບໍ່ທັນແຈກນະ ຝັນເห็ນບໍ່?
ກະເຄີຍຝັນຢູ່ ແຕ່ບໍ່ຈື່.
ຝັນວ່າມານັ່ງຕຽງຄັນໄຫຼນີ້ ຂຶ້ນເຮືອນເວົ້າຢູ່ ເຮົາບໍ່ຈື່ ເວົ້ານຳຜົວ ຜົວຄອຍລົງໄປນັ່ງໄປຢູ່ ມັນຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນຄານີ້ແລ້ວ.
ໂດຍ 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 ຖືວ່າແຈກມານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຝັນເຫັນເພິ່ນຈັກເທື່ອເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຝັນ.
ຢ້ານໄປແລ້ວ.
ໄປແລ້ວ ເພິ່ນໄດ້ກິນເຂົ້າແຈກເຂົ້າຫຍັງແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ ຢ້ານຄືເພິ່ນເວົ້າເນາະ.
ເຮັດຫຍັງຫາເພິ່ນນະ. ໂດຍ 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 ກໍໄດ້ລົບກວນເວລາເພິ່ນພໍສົມຄວນເນາະ ບໍ່ວີເນາະ.
ໂດຍ
ໄດ້ຮູ້ເລື່ອງຮູ້ລາວພໍຄ່າວໆແລ້ວ. ຊັ້ນກໍຊິຂໍຈົບຄລິບກ່ອນເນາະ ເນາະ ບໍ່ວີ ກໍຊິໄດ້ເມືອກ່ອນບັດນີ້. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ສູ້ໆເດີ ນ້ອງພອນ.
ໂດຍ ໃຫ້ກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ.
ທາງເຮົາທີມງານເຮົາກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ໂດຍ ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າຕໍ່ໄປ.
ໂດຍ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.